5 เคล็ดลับที่จะทำให้เราขายดีนะคะ ที่ทุกคนต้องรู้ในวันนี้นะคะเดี๋ยวอีฟจะเอามานำเสนอให้พี่ๆได้รู้กันนะคะ โอเคนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้มาพบอีฟนะคะอีฟฟี่ยีนนะคะ วันนี้อีฟจะมาบอกเคล็ดลับดีๆในการขายของยังไงให้มีลูกค้าเข้าร้านนะคะ โอเคเนาะเดี๋ยวอีฟจะมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้คือเอาง่ายๆเลยนะคะ ฝากกดติดตามก่อนนะคะอันดับแรกกดติดตามกด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ใครที่อยากรู้เคล็ดลับที่ทำไมอีฟถึงแบบขายได้ในภาวะแบบนี้นะคะ โอเคเนาะเดี๋ยวมาฟังกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ การที่เราจะขายดี ก็ต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนนะคะ แต่งตัวดูดีนะคะ มีความพร้อมตลอดเวลาเนาะก็คือ อันดับแรกก็คือใส่เสื้อเชิ้ตเสื้อโปโลนะคะ หรือเสื้อที่แบบดูเรียบร้อย แล้วก็แต่งตัวให้ใส่สมมติว่าขายยีนเนาะขายยีนของร้านอีก็คือต้องใส่กางเกงยีนแล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบนะคะ เวลาลูกค้าเห็นเราแต่งตัวดีลูกค้าก็อยากจะเข้ามาดู อยากเข้ามาเลือก อยากเข้ามาทำความรู้จักกับเรานะคะโอเคเนาะจะได้แบบมีพลังในการที่จะแบบขายสินค้าสวยๆให้ลูกค้าด้วยนะคะโอเคค่ะ ส่วนข้อ 2 ก็คือลูกค้าเดินผ่าน สมมติลูกค้าเดินผ่าน แม้เพียง1คนนะคะ เราก็ต้องเรียกนะคะ เพราะว่าเป็นการกระตุ้นลูกค้าทำให้ลูกค้าแบบมีความสนใจแล้วก็มองมาที่ร้านเรานะคะ เรียกอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็พูดอย่างไพเราะเพราะพริ้งเนาะนั่นนะคะโอเคนะคะ เพราะว่าไม่มีใครอยากจะมาซื้อเราเวลาที่เราหน้าบึ้งหน้าบูดอยู่นะคะโอเคนะคะ แล้วก็3นะคะก็คือต้องจัดเรียงสินค้าให้สวยงามนะคะ เหมาะกับการเขาเรียกว่าง่ายต่อการเลือกซื้อเลือกชมนะคะแล้วก็ของเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็จะทำให้ลูกค้าแบบนึกถึงเราได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าอุ้ยร้านเรียบร้อยสวยงามนะคะโอเคแล้วก็ 4ก็คือเสนอโปรโมชั่นให้ลูกค้านะคะร้านเรามีโปรโมชั่นเด็ดโปรโมชั่นดีอะไรก็นำเสนอลูกค้าไป เพราะว่าร้านอีก็จะมีโปรโมชั่นเหมือนกันก็คือ1ตัว180 บาท2ตัว350 3ตัว500แล้วก็6ตัว 1,000 บาทนะคะ ก็คือเป็นการเสนอโปรโมชั่น ทำให้พี่ๆที่เรารักง่ายต่อการตัดสินใจนะคะ เพราะว่า1การที่เราได้ของดีของสวยแล้วแถมยังได้โปรโมชั่นอีกก็เป็นการทำให้มีความสุขในการช้อปปิ้งนะคะโอเคค่ะ ก็ง่ายๆเลย ข้อที่5นะคะ ก็คือการลงสินค้าใหม่ตลอดเวลา ร้านอีฟนะคะ จะลงสินค้าใหม่ทุกวันงานสวยนะคะ ให้ลูกค้าที่เข้ามาหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าลูกค้าประจำทุกท่าน เวลาเข้ามาก็จะเห็นสินค้าที่สวยงามและเข้ามาใหม่ตลอดนะคะ เวลาเข้ามาก็ต้องมีติดไม้ติดมือกลับไปแน่นอนนะคะพี่ๆลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะว่า 5 ข้อเคล็ดลับดีๆ ที่อีฟเอามาแนะนำในวันนี้ สามารถใช้ได้จริงไหมนะคะแต่ว่าอีฟใช้มาเกือบ10 ปีแล้วนะคะก็ยังมีลูกค้าที่รักอีฟแล้วเข้ามาสนใจในสินค้าอีฟเยอะแยะเลยนะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวอีฟขอลาไปก่อนนะคะเราอยากขายดีขายมีลูกค้าเข้าร้านเยอะๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะว่าจะใช้กับเราได้ไหมนะคะโอเคเนาะสำหรับอีฟก็คืออีฟใช้มานานแล้วนะคะแล้วก็ลูกค้าก็เข้าร้านอย่างที่อีฟพูดนะคะถ้าลองเรียกแล้วลูกค้าไม่เข้าเนี่ยก็ลองพิจารณาแล้วนะคะพิจารณาตัวเองแล้วเนาะเคล็ดลับการขายดีๆ5ข้อที่จบลงไปแล้วนะคะวันนี้อีฟเอามาแชร์กันพี่ๆลองเอาไปปรับใช้ได้เลยนะคะว่าจะใช้ได้จริงไหมลูกค้าจะเข้าร้านจริงๆหรือเปล่าต้องลองไปทำดูนะคะอันนี้เนาะ ที่รักจ๋าสำหรับวันนี้เดี๋ยวอีฟขอลาไปก่อนนะคะพี่ๆใครที่ยังไม่กดติดตามร้านอีฟเนาะกดติดตามอีฟได้เลยค่ะที่ยังไม่กดติดตามช่องอีฟฟี่นะคะกดติดตามไว้ได้เลยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้แล้วก็คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์มาได้เลยนะคะเดี๋ยว EP หน้านี้จะมาแชร์เคล็ดลับดีๆอะไรอีกนะคะมารอดูกันเลยเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ